เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure plus นะครับผมอ่าอย่าลืมนะครับใช้โปรแกรมจำลองต้อง UgPhone เท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาการดาวน์โหลดเกมเซฟนอกเนี่ย ก็สามารถกดตรงซ้ายล่างดาวน์โหลด UgPhone มาเลย แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันที่เรียกว่าเอ่อ เอ พี เค Pure นะครับ มันจะทำให้โหลดโปรแกรมของเกมนอกเนี่ยเล่นแบบง่ายๆเลย ก็คือเพื่อนๆไม่ต้องไปนั่งมุดสร้าง ไอ ดี Apple หรืออะไรประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเข้ามาที่สู่เกมนะครับ ก็เออวันนี้ก็มีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะครับที่มานะ ก็อันนี้บอกได้เลยว่าที่หมีลองมันค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่าเรายิงเป้าไปเนี่ย เห็นไหมก็จะมีส่วนรางวัลใหญ่นะครับ สมมติใครพลาดสัตว์เลี้ยงไปก็ อันนี้มีคนทดลองอ่ะเขาก็ใช้ทองแรกเขาบอกว่าคุ้มนะ ตัวละครที่ควรจะเอาก็ต้องเป็นคาป้าอยู่แล้วครับ แบบไม่ต้องคิดเลย ถ้าเกิดเล่น Ranger ก็เอาลอร่า แต่ถ้าไม่เล่น Ranger แล้วก็คาป้านะครับหรือว่าจะ Dark Lord ก็ได้แต่หมีว่าคาป้าดีกว่าเยอะ Dark Lord มันไปยิงสัตว์เลี้ยงอะ หมีว่าไม่รู้ดิหมีสำหรับหมีเฉยๆอะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดจับรางวัล สี่สิบเจ็ด ครั้งรางวัล limited แน่นอนหลังจากลองหลายครั้งด้วยนะครับ ก็มีอย่างที่บอกก็คืออ่าเราก็จะได้ส่วนในเหรียญยิงด้วย แล้วก็เป็นส่วนโบที่เป็นของข้างดีนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เอ่อสัตว์เลี้ยง ถ้าเป็นของแดงถ้าเกิดเราได้ขึ้นมา อันนี้แนะนำว่าให้เอารองเท้าก่อน เพราะว่าเอาไปให้ Crusader นะครับ ลองมาก็เอาผ้าคลุมเพราะว่า M ได้ M Defense เพราะว่าค่าสมัยเลื่อนมันคิดสองอย่างนะ มันจะทำให้แบบแรงขึ้นเยอะ แล้วก็ทำให้ตัว Crusader ถึกขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ถ้าเกิดจะเลือก อ่าเราจะมีในส่วน fashion house นะครับผมก็จะมีของรางวัลสามคอร์สสามคอร์สเลยใช่ไหมถ้าเป็น wizard ก็โบเลยครับ เพราะว่าบวก M Defense ถึง สามร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะเก็บให้หมดก็ได้นะ แล้วแต่ อ่าเห็นไหมมันจะมี ranking ตอนจบเดือนนะครับ อันดับเราเอ่ออันดับรางวัลจะได้ของเยอะมากนะครับ นี่มีของแดงอย่างนู้นอย่างนี้โหเป็นขั้นสองเลยแล้วเนี่ย สุดยอดมากเลย ถ้าเป็น mage ก็เลือกคาถาครับ แบบไม่ต้องคิดเลยเนี่ยลิสโบนวานนะครับ บวกเยอะ อ่ามันก็จะมีให้ซื้อแพ็คต่างๆเลยเอามีขุดเหมือง มีปลาเป้าแล้วก็ดาวเอาไปใส่อัพของได้นะครับ นี่ ถ้าเกิดเติมไปก็จะมีคืนของให้ด้วยนะ เห็นไหมสะสมในกิจกรรมครบตามนี้เลย ก็จะได้ของรางวัลต่างๆ คืนด้วยนะครับ นี่เราสามารถใช้เต้าตั๋วงานเฉลิมฉลองเนี่ยกดตรงนี้ได้เลยครับใส่เข้าไปมันก็จะขึ้นแต้มไปเรื่อยๆแต่เกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะปลดเอาของฝั่งซ้ายก็สามารถเติมได้เลยสุดพิเศษอยู่ที่เก้าดอลลาร์นะครับแล้วก็เล่นได้ไม่จำกัดด้วย ปลดตรงนี้ก็ได้ของฝั่งซ้ายสองเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มอยู่นะ เออ ประมาณเท่าไหร่วะ ถ้าเราปลดเลยนี่มันก็ได้สามเลยเนี่ยเราก็ได้นี่อีกห้านะครับ เออ หมีมองรางวัลมันคุ้มอะถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถขึ้นไปบนสุดได้นะครับ เราสามารถซื้อที่ปาเป้าฟรีได้นะครับตรงนี้จะส่วนใหญ่จะเป็นขายนะถ้าซื้อปาเป้าฟรีต้องอยู่ตรงนี้ครับ นี่กดขวาล่างครับนี่ใช้ทองซื้อหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมีไปซื้อหนึ่ง คือเราได้แต้มปาเป้าเนี่ยเราสามารถแลกของรางวัลได้เลยครับอาวุธแดงอ่ะเดี๋ยวมีแลกเอาถ้าแลกอาวุธแดงกับของกับเสื้อนะเอาอาวุธก่อนดีกว่า เหรียญยิงไม่พอครับเพราะนั้นก็คือเพื่อนๆจะต้องสะสมเหรียญไปเรื่อยๆถึงเก้าร้อยถึงจะแลกได้นะครับแต่มันจะมีของรางวัลต่างๆแต่ส่วนใหญ่ก็อาวุธแดงดีสุดนะครับก็อย่างที่บอกก็คือเล่นกิจกรรมนี้มันก็เหมือนแบบยิงปืนแล้วเดี๋ยวนกสองต่อถูกปะเพราะว่าเอาเราได้รางวัลเป้าไปแลกของแดงบางทีโชคดีได้รางวัลรางวัลใหญ่ก็อาจจะคุ้มก็ได้นะครับปึ๊บ โอ้โหรางวัลเป้าหนึ่งว่าจะครบเก้าร้อย ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับคะแนนเฉลิมฉลองอ๋อคะแนนเฉลิมฉลองก็คือ ranking ลำดับครับใครได้เยอะก็ติดเนี่ยมีได้สิบแต้มก็ประมาณนี้ถามว่าคุ้มไหมก็ถือว่าคุ้มนะเพราะว่ามันได้กิจกรรมหลายต่อเยอะมากเลยอ่ะก็สามารถจัดได้นะครับ มันมีรางวัลขุดเหมืองด้วยนะขุดเหมืองก็จะได้ของรางวัลต่างๆด้วยนะครับก็ก็สามารถกดซื้อตรงนี้ได้เลยนี่สี่ดอลลาร์เก้าสิบนะครับ เออแพ็กเกจเกมนี้ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะมันก็แบบ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตซื้อให้ดูทีนึงแล้วกันอ่ะปาเป้าให้ดูเลยอ่ะ สิบห้า สิบห้าทีดูดิมีจะได้อะไรกับเขาบ้างนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบว่า จะทดเอาปลาไปสิบทีเลยอ่ะ ปาเป้าหนึ่งแล้วอ้าวของรางวัลใหญ่เลยดิ เออ ไปไหนหมดวะ เออเอ้ย limited นี่มันอะไรวะอ๋อ limited จะได้ของพวกนี้เหรอ ก็อย่างที่เห็นครับเกลืออ่าพอเราปาไปเสร็จไหมเราจะได้ของรางวัลตรงนี้คืนมาด้วยนะครับเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดมีปาสิบก็ได้ของคืนเอาปาสิบสองก็ได้สกอร์ปาร้อยครั้งก็ออกได้การ์ดถ้าการ์ดนี่เอานินิฮองเลยครับเพราะว่าบวก M แท็กถ้าใครเล่นวีนะ ถ้าสายแท็กก็ลอล่าไปนะครับคาป้าสายถึก อ่ะนี่ก็ขออนุญาตเปิดไปเลยแล้วกันครับเผื่อจะมีดวงกับเขาบ้างสักนิดนึง เออแต่มันมีการันตีนะเห็นไหมถ้าเราเปิดถึงสี่สิบสองครั้งรับรางวัล limit เอ่อ limited แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเราจะเอารางวัลกล่องเลือกสัตว์เลี้ยงในตำนานก็ต้องสี่ร้อยกว่าครั้งอันนี้คือ Red Armor คือสองร้อยสามสิบครั้งอันนี้การันตีนะครับ ก็เผื่อใคร แต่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 ว่าหมีมองว่ากิจกรรมนี้ถ้าจะเติมก็ต้องเติมให้สุดไปเลยนะ ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้ของรางวัลสอบพร้อมกันเลยถูกไหมถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดเยอะเอาเพื่อนๆเก็บเหรียญเยอะเพื่อนๆก็เอามาแลกตรงนี้ได้ด้วยถูกไหมครับมันก็มันก็คุ้มกว่าแหละเออเก้าร้อยนะ กรอบนี่บวกพลังต่อสู้นะก็ควรจะเอานะครับเป็นกรอบกิจกรรมนะครับ โอ้ตาสืบทอดสัตว์เลี้ยงดีมากเลยแล้วเนี่ย เนี่ยลองดูดิ หมีไม่เคยสืบสืบทอดเลย อยากจะสืบทอดอยู่ครับเพราะว่าลอร่าหมีไม่ได้เล่นแล้วไง โอ้โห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  มันกดตรงไหนวะเนี่ย หมีไม่เคยทำ แต่ไปกดที่กระของแน่เลย เอาไปไหนอะ อ๋อของรางวัลเยอะครับ อืม โอ้นี่แค่เจอสูตรทอดเนี่ยครับ อ๋อส่งมาเอ๊ะ ตัวนั้นหมีใช้อยู่ไม่มีเลย แสดงว่าไอลอร่ามันโดนล็อกอยู่แน่เลยวะ อ๋อต้องกดยกเลิกด้วยลืม อ่ะเนี่ยครับ แล้วเราก็เอาตัวที่เราไปใส่มันก็จะอัพขั้นนะครับแต่ว่าหมีอัพไปเกือบหมดแล้วอะ นกคู่ก็หกสิบแปดแล้วอะ เดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่าวะพออัพตอนนี้ไปก็ไม่ค่อยคุ้มแล้วฮะ นกคู่ก็ลงมาก็บวกไอ้นี่เลยครับ เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีเวทผู้ใช้ทันทีเลยนะแล้วหมีแม่งก็ปาร์ตี้เนี่ย มีพอลงสนามเห็นป่ะบวกแท็กเอ็มแท็กเลยฟรีเลยแล้วก็บวกคีย์ด้วยนะครับค่อนข้างดี ไม่มีตัวสืบทอดเออรู้แล้วเดี๋ยวมีรอข้าวเหนียวดีกว่าเออเออโอเคเดี๋ยวมีรอข้าวเหนียวเอาไว้ว่ามีแค่กดให้ดูแล้วกันสำหรับระบบสืบทอดนี่นี่เห็นไหมครับ เราก็จะย้ายของจากลอร่าไปที่ข้าวเหนียวครับแค่นั้นเองเอ้ยไม่ใช่เออนกคู่แดงแต่นกคู่แดงหมีปั้นไปหกสิบแปดแล้วอะเดี๋ยวมีรอข้าวเหนียวดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายดีกว่าเออได้คุ้มๆนะครับประมาณนี้ อ่าเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมแล้วก็ระบบสืบทอดหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับยินดีช่วยผู้เล่นทุกคนนะครับผม นกคู่ไปไหนวะ จ้องนานมากอ๋ออยู่นี่โอเค อ่ะ มันก็ไม่ต่างกันแล้วอะโอ้โหงี้กินเหรอเอาปิโกะเลยครับ มูนไลท์อะ ลงมาอย่างน้อยก็มีประโยชน์ครับ โอเค ไอสัตว์ช่วยเนี่ยมันคือเอา skill ครับเอาไปใส่ตัวที่เราอยากจะเอา skill ไปให้มันน่ะเออ แต่ตอนนี้หมีก็ยังไม่รู้ว่าหมีจะเอาใครดียังเลือกไม่ออก ก็เลยขออนุญาตยังไม่แนะนำดีกว่าครับกลัวพูดพูดไปแล้วพลาดเอาเอาแบบชัวร์ๆก่อนแล้วกันประมาณนี้ อันนี้จะเป็นส่วนกิจกรรมนะครับแล้วก็เอ่อการสืบทอดสัตว์เลี้ยงนะเผื่อใครอยากจะกดตามก็ลองดูได้นะครับ อ่ายังไงก็อย่าลืมใช้แอปพลิเคชันที่ดีที่สุดก็ต้อง UgPhone นะครับเพราะว่าเป็นโปรแกรมจำลองใน iCloud ไม่ต้องเปิดเครื่องอย่างเช่นเพื่อนๆจะโหลดใน Ragnarok Idle นี่ก็ได้เสร็จแล้วก็ อย่างเช่นถ้าเกิดเพื่อนๆผ่านด่านยาวใช่ไหมเขากดการเดินทาง ใช้ได้ทั้งห่อเลยครับแล้วก็กดลุยด่านยาวเห็นไหมพอมันลุยด่านยาวเสร็จเพื่อนๆมั่นใจว่าผ่านเพื่อนก็เปิด UgPhone เสร็จแล้วก็ ปิดเลยครับ สามารถกดปิดได้เลยเออวิธีใช้หมีเคยลงคลิปไปเยอะมากยังไงลองรบกวนไปเปิดดูนิดนึงนะครับเผื่อใครจะลองใช้ดูนะครับก็ไม่ต้องมานั่งเปิดในมือถือแต่อย่างใดนะครับประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ